ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศนนท์นะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับผมและก็ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเดือนเมษาแบบนี้นะฮะมีข่าวสารอะไรเด็ดๆแซ่บๆและก็ issue กันบ้างในวงการบันเทิงไทยติดตามกันได้ในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
ดราม่าระอุสะเทือนวงการภาพยนตร์ไทยครับสำหรับแฮชแท็กแบนสุพรรณหงส์รางวัลสำหรับคนภาพยนตร์เก่าแก่ที่อยู่คู่คนไทยมานานนับ 3 ทศวรรษหลังจากคนในวงการภาพยนตร์นั้นไม่เห็นด้วยกับเกณฑ์การคัดเลือกภาพยนตร์ที่จะเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้จนเกิดกระแส call out ถึงเกณฑ์การคัดเลือกที่ไม่เป็นธรรมชี้ว่าเอื้อค่ายใหญ่ทั้งที่สุพรรณหงส์หรือว่ารางวัลภาพยนตร์แห่งชาตินั้นจัดขึ้นโดยสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติน่าจะเปิดกว้างจุดเริ่มต้นดราม่ามาจากที่เวทีสุพรรณหงส์ปี 2566 นั้นประกาศรายชื่อหนังที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาด้วยเรื่องคุณสมบัติจากข้อมูลที่คนทำหนังร่วมแชร์กันได้ใจความครับว่าเกณฑ์ที่จะเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ได้นั้นต้องเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครบทั้ง 5 ภูมิภาคต้องมีการฉายในโรงภาพยนตร์ฉายในสตรีมมิ่งอย่างเดียวไม่ได้และต้องมีผู้เข้าชมไม่ต่ำกว่า 50,000 คนภาพยนตร์เรื่องเวลา Anatomyoftime ของผู้กำกับเก่งจักรวาลคือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ไม่ผ่านเข้ารอบแต่ทว่าหนังเรื่องนี้นั้นได้เข้าฉายในรอบ World Premiere ที่ประเทศอิตาลีและได้รับรางวัลมาแล้วด้วยต่อมาครับผู้กำกับภาพยนตร์นักเขียนบทและนักเขียนชื่อดังที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการภาพยนตร์นั้นต่างออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมากมายหลายคนครับขอไม่เข้าร่วมงานประกาศรางวัลในครั้งนี้แน่นอนครับว่าในโลกออนไลน์นั้นก็เกิดกระแสวิจารณ์มากขึ้นผ่านทางแฮชแท็กแบนสุพรรณหงส์ให้ความเห็นอาทิเหมือนจะเอื้อค่ายหนังใหญ่ๆแต่ไม่ให้พื้นที่กับคนทำหนังตัวเล็กๆส่วนนายอดิศักดิ์ลิมปรุงพัฒนกิจผู้บริหารเครือเนชั่นนั้นขอลาออกจากการเป็นรองประธานสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติเพื่อยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์การคัดเลือกภาพยนตร์ไทยที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ในปีนี้ด้านภาพยนตร์เรื่องบึงกาฬนั้นก็ขอถอนตัวจากการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิงสุพรรณหงส์ด้วยขณะที่จ่ายไทยทศมิตรและณัฐกิจจริตพระเอกดังจากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings ประกาศตัวในฐานะเคยรับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 30 แจ้งจุดยืนครับว่าให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายพิจารณาเกณฑ์การคัดเลือกภาพยนตร์เข้าชิงใหม่อีกครั้งและยินดีให้ริบรางวัลคืนทั้งหมดด้วยความเต็มใจด้านนุชีอนุชานายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยและก็หนึ่งในคณะกรรมการจัดงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ปีนี้บอกว่าไม่ได้รับทราบมาก่อนว่าจะมีกติกาที่กีดกันแบบนี้ตัวนุชีเองก็เป็นคณะกรรมการรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ที่ร่วมตัดสินมอบรางวัลให้กับเรื่องเวลาและไม่เห็นด้วยกับกติกาดังกล่าวและวันนี้จะไปประชุมกับทางสมาพันธ์เพื่อหาคำตอบและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องเวลา Anatomyoftime นั้นเพิ่งได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาทั้งในสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมโดยเก่งจักรวาลได้เปิดใจไว้ครับว่า
จริงๆหนังเรามันควรจะต้องถูกเผยแพร่แล้วก็ให้คนที่อยู่นอกเหนือจาก target audience ที่เราคิดว่าที่เราเห็นหน้าตาทั่วๆไปว่าเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยฮะ จริงๆแล้วผู้ใหญ่เขาก็อยากกลับมาดูหนังครับก็จริงๆหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังเรื่องที่น้อยมากที่มี protagonist เป็นคนสูงวัยมันต้องกลับไปถามก่อนว่าภาพยนตร์มันคืออะไร เราถึงจะรู้ว่าเราจะ treat มันยังไงผมว่าอย่างที่บอกแก้ง่ายก็ง่ายถ้าเราคิดว่ามันเป็นศิลปะที่เราควรจะต้อง support ยากก็ยากถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเป็น commodity ครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่วงการภาพยนตร์ไทยนั้นเกิดปัญหาให้ถกกัน เพราะก่อนหน้านี้ก็มีหลากหลายประเด็นให้แก้ไปแล้ว ส่วนจะได้รับการสนับสนุนหรือไม่ คงไม่ใช่แค่คนกลุ่มเดียวที่ออกมาสะท้อน หากอยากให้วงการหนังไทยและบันเทิงไทยนั้นสู่ระดับโลกจริงๆ
สำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับไปพูดคุยกับซีนุนิวและก็ทีมงานดูมันดินะฮะที่กวาดรางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราเป็นหลายสาขาเลยทีเดียวครับผมไปดูกันสักหน่อยนะฮะความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะเรื่องนี้เนี่ยโด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
ดีใจครับผมดีใจดีใจมากๆอย่างซีรีส์ก็เพิ่งจบไปแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ยังแบบว่าคอยอยู่ข้างๆเราแล้วก็สนับสนุนในตัวผลงานของหนูเองตัวเฮียเองหรือว่าตัวซีนุนิวเองนะครับ
ดีใจครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ขึ้นมาเชิญ
ใช่ใช่
รางวัลเชิญดอกไม้กับเฮียนี่แหละครับบนเวที
ใช่พูดกับหนูอยู่เลย
วันนั้นน่ะก็คิดจริงๆครับว่าโอ๊ยสักวันหนึ่งอยากจะขึ้นมารับรางวัลบนเวทีบ้างจังซึ่งวันนี้ได้แล้วครับก็ดีใจมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยครับแต่ที่มีวันนี้ได้เพราะนิ่งเฮียแล้วก็เพราะแฟนๆเลยครับเพราะทุกคนเลยที่ทุ่มทั้งแรงกายทั้งแรงใจโหวตให้พวกเราขนาดนี้ครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ด้วย Thank you everyone แล้วก็非常感谢大家对我们的支持นะครับ
แสดงความยินดีกับซี-นุนิวและก็ทีมงานดูมันดิด้วยนะครับผมสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปทิ้งทวนภาพบรรยากาศงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดกันกับโชว์สุดพิเศษจากน้องเอลลี่อาชิรยานะครับซึ่งเพลงนี้นะครับผมได้ 411 Music นะฮะเป็นคนทำเพลงให้ด้วยกับเพลงธีมคมชัดลึกนั่นเองฮะ
เป็นแรงใจแรงผลักดัน เป็นพลังให้ยังสร้างผลงานดีๆ เป็นรางวัลแทนหัวใจ คนไทยรางวัลนี้ แด่ศิลปินไทยแด่คนบันเทิงไทย นี่คือรางวัลแห่งมหาชน รางวัลเพื่อคนที่ทำสำเร็จ นั้นเหนื่อยแค่ไหน ลำบากเท่าไร จะไขว่ จะคว้า นี่คือรางวัล
นอกจากเอลลี่แล้วนะฮะยังมีเจฟซาเตอร์และก็แพทริกกนันดานะฮะและยังคงสามารถชมเทปบันทึกภาพงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ได้นะครับผ่านทาง Nation TV ช่อง 22 ครับผมก่อนจากลากันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยนะฮะกับคาเฟ่เมซอนครับ Coffee Capsule เก็บล็อกความสดเพื่อทุกแก้วที่ perfect รวมถึงแชมพูปิดผมขาวแคร์บิววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย